ดาว ที่พร่างพราวอยู่บนฟ้าไกล จะไกลแค่ไหน เธอยังคงงดงามเหมือนเดิมอยู่ทอแสงประกาย เมื่อเธออยู่บนนั้น เพราะเธอคือความฝัน ที่ใครต่างหมายปอง แม้ว่าโลกจะหมุนไป แม้ว่าใคร จะผ่านเข้ามาต่างก็เห็นแต่ความฝัน ความงดงาม ที่อยู่ในตัวของเธอ ดาวประดับฟ้าคือเธอเท่านั้น เกินกว่าที่ฉันจะละสายตา หนีไกลจากเธอ เธอคือคนที่สวยงาม เพราะเธอคือดาวที่อยู่บนฟ้าที่มีความหมายและมีคุณค่า
เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะคะ สามร้อยสามสิบเอ็ด วันที่ปุ๊กกี้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ วันนี้ปุ๊กกี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ ก่อนที่ปุ๊กกี้จะอำลาตำแหน่งนะคะ ปุ๊กกี้ขอกล่าวถึงกลุ่มคนที่สนับสนุนปุ๊กกี้ก่อนนะคะ ยังไม่เริ่มเลย คนแรกเลยปุ๊กกี้ขอขอบคุณพี่ป๊อปค่ะ พี่เลี้ยงของปุ๊กกี้เอง ปุ๊กกี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทักหาพี่ป๊อปว่า พี่ป๊อปหนูอยากประกวดนางงามจัง หนูพร้อมแล้วในปีนี้ เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง และพี่ป๊อปเป็นคนที่ให้โอกาสนั้นกับปุ๊กกี้ค่ะ พี่ป๊อปยื่นโอกาสนั้นให้ปุ๊กกี้ทันทีที่ปุ๊กกี้ขอร้อง พี่ป๊อปเป็นคนที่ขับรถจากกรุงเทพมาแต่งหน้าให้ปุ๊กกี้ที่ขอนแก่น และไปกับปุ๊กกี้ทุกที่ เพราะพี่ป๊อปกลัวว่าปุ๊กกี้จะไม่สวย ทุกๆการออกงาน พี่ป๊อปเป็นคนดูแลปุ๊กกี้อย่างดีค่ะ พี่ป๊อปไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงนางงามนะคะ พี่ป๊อปเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ และเป็นทั้งครูของปุ๊กกี้ค่ะ พี่ป๊อปเป็นคนสอนให้ปุ๊กกี้หัดเข้าหาผู้ใหญ่ หัดวางตัว แม้กระทั่งการตอบคำถามบนเวที พี่ป๊อปสนับสนุนปุ๊กกี้ทุกอย่าง เป็นทั้งเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนเล่น เป็นพี่ชายที่แสนดีของปุ๊กกี้ค่ะ หนูไม่เคยบอกคำนี้กับพี่ป๊อปเลย หนูรักพี่ป๊อปนะ หนูดีใจที่ได้แบบ
หรือถ่ายใครอยู่ตอนนี้
รู้จักกับพี่ป๊อปนะคะ ต่อไปก็คือกองขอนแก่น
พ่อเถอะ
สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
คือมันมันไม่ได้อะ
ปุ๊กกี้ขอบคุณแม่อ้ำที่ทำหน้าที่ พี ดี อย่างดี ให้ปุ๊กกี้เป็นผู้หญิงที่สวย ให้ปุ๊กกี้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่น
เราถ่าย
สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างภาคภูมิใจ ปุ๊กกี้ขอขอบคุณพี่บอยพี่ท็อป
มันไม่ได้ feeling เลย
พี่ปักที่คอยทักมาถามสุขภาพจิตของปุ๊กกี้เวลาปุ๊กกี้โดนด่า หรือเวลาที่ปุ๊กกี้โดนดราม่าโดนกระแสอะไรก็ตาม ขอบคุณพี่พี่จีราเดสอัพ ขอบคุณแม่บิวตี้โรสคำคูณแกลเลอรี่ กุยกายบางกอก ขอบคุณพี่บอม บีแซดีไซน์ ขอบคุณพี่ดาวหวานดาวหวานเมคอัพ ที่ให้ปุ๊กกี้ได้ใส่ชุดสวยๆในทุกๆการแต่งในทุกๆการประกวด ปุ๊กกี้ไม่เคยอายใครเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่เมตตาเด็กผู้หญิงคนนี้ แม้ปุ๊กกี้จะเป็นนางงามที่ยังไม่มีชื่อเสียง แม้กระทั่งตอนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย พี่บี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ยอมให้ปุ๊กกี้ขอยืมชุดเพื่อมาใส่ให้ปุ๊กกี้ได้สวยทุกครั้งที่ออกงาน ขอบคุณพี่ช่างแต่งหน้าทุกคนที่ทำให้ปุ๊กกี้เป็นคนสวยในทุกๆครั้งที่ออกงานเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นัท พี่พีท พี่แบงกี้ ขอบคุณที่สนับสนุนปุ๊กกี้อย่างเต็มที่ แล้วก็พี่ๆคนอื่นที่ปุ๊กกี้ไม่ได้กล่าวถึงด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เบส ขอบคุณพี่เซล ที่ทำผมสวยๆให้ปุ๊กกี้ในทุกครั้งที่ปุ๊กกี้ออกงาน ขอบคุณพี่เซลมากๆที่ยอมขี่มอไซค์หิ้วอุปกรณ์ทำผมมาขับมาหาปุ๊กกี้การขับมอไซค์มาหลายกิโล ซึ่งมาทำผมให้ปุ๊กกี้ในแป๊บเดียวไม่ว่าจะเป็นงานอะไรพี่เซลก็มาทำให้หนู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครูฝ้ายค่ะ ที่ทำให้ปุ๊กกี้เป็นคนที่หนึ่งคนที่ performance ดีบนเวที ขอบคุณที่สอนการเดินหนูอย่างตั้งใจ ขอบคุณที่ใจเย็นกับหนูถึงแม้ว่าเด็กคนนี้จะสมองช้าไปนิดนึงในการเรียนรู้ครูฝ้ายก็ใจเย็นกับหนูเสมอเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอส พี่ช่างภาพ ช่างกอง อ่าช่างภาพกองที่มารอรับหนูในตอนที่มารอรับหนูในตอนเช้า ตลอดระยะเวลาการเข้ากองทำให้หนูมีรูปสวยๆ เอาไว้ลงทั้งตลอดระยะเวลาการเก็บตัวในกองเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัว
ห้านาทีแล้ว
ขอบคุณพี่ตาล ขอบคุณคุณแม่ ที่สนับสนุนทุกความฝันของเด็กคนนี้ ขอบคุณที่ support หนูเสมอ โดยไม่ตั้งคำถามอะไรเลย ขอบคุณที่เชื่อว่าหนูจะทำได้ในทุกๆครั้งที่หนูอยากจะทำอะไร ขอบคุณด้อมสมปีด้อมเล็กๆของหนูนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมา หนูรู้สึกดีใจมากเลยที่ทุกๆคนอยู่ในด้อมอันน้อยของหนู ขอบคุณวินนี่ที่คอยตัดคลิปคอยแต่งรูปให้ ทำให้ ฉันมี คลิปสวยๆลง ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณพี่แป้ง ขอบคุณแตงกวา ขอบคุณตีน้อยที่คอย support สนับสนุนปุ๊กกี้อยู่เสมอ และที่สำคัญเลยปุ๊กกี้อยากจะขอบคุณมงกุฎเรือนนี้ค่ะ ที่เลือกปุ๊กกี้ให้เป็นคนที่สวมใส่ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันและยืนเคียงข้างกันอย่างสง่างาม สุดท้ายนี้ปุ๊กกี้อยากขอบคุณตัวเองค่ะ ที่กล้าที่จะเดินตามความฝัน ที่กล้าที่จะก้าวออกมา ประกวดนางงามในครั้งนี้ พอแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณปุ๊กกี้นะครับมาฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปด้วยนะครับ
หนูยังไม่ได้พูดชื่อเลย ปุ๊กกี้กนกพรหมื่นน้อย มิสแกรนด์ขอนแก่น
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณปุ๊กกี้กนกพรหมื่นน้อยครับมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ครับ
นั้นเกินกว่าที่ฉันจะละสายตา หนีไกลเธอ เธอคือคนที่สวยงาม เพราะเธอคือดาวที่อยู่บนฟ้า ที่มีความหมายและมีคุณค่า มากมายกว่าสิ่งใดๆ เธอคือแสงนำทาง